โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาลากหัวโดยผลเลิฟนะครับผมนะครับ เป็นหนึ่งในผลที่เรียกว่าค่อนข้างจะผลโหดนะครับทุกคน ถ้าเกิดเล่นเป็นแล้วก็ใช้ฝีมือนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโหดอยู่พอสมควรนะทุกคน ซึ่งก็เหมือนเคยนะ stat ของแต่งนะครับ ก่อนเราไปล่านะ stat ก็ผลนะครับ ของแต่งของผมก็น่าจะเปลี่ยนเป็นของวันโดฟานนะผมนะครับไมกาโลเลเวียนะทุกคน ซึ่ง
Okay.
ถ้าเกิดผมใช้แว่นเนี่ยมันก็จะดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามันรี cooldown เร็วนะครับ ก็ใช้แว่นนั่นแหละ โอเคเล่นมาซึ่งตอนกลางคืนผมไม่ได้เปรียบอยู่นะครับ อีโซไม่ได้เฉยเลย สุดยอดจริงๆโดนเดเอาลิตเติ้ลโบค้างเฉยเลิบเลิบเลยเลิบเลิบเลยอะไรวะหลอนเห็นมอนตัวเองเป็นศัตรูเฉยเลยโคตรสุดยอดอะ skill Z เอามาปิดท้ายไม่ก็เอามาไว้ตอดนะ เอาเหวี่ยงโดนกูเฉยเสกลูกน้องต่อเฮ้ยอย่าไปตีมอนดิตีคนเพื่อนโอ้เคนผมระเบิดอีกแล้วนะนน <laughs> รอกินอิ่มจัดลาดโหดแล้วบอกเพื่อนน่ะฮะเปลี่ยนผลแล้วมึงกระจอกมากเลยว่ะเพื่อน
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
นี่ก็พูดจริงฮะว่าเขียนโก้แล้วกันฟูบซัมมอนสิ่งที่คนรู้นะผมว่าผลเริ่มเนี่ยเป็นหนึ่งในผลที่เรียกว่าปั่นประสาทศัตรูนี่ดีนะเพราะมันมีลูกน้องด้วยคนแล้วพยายามเล่นเน้น stun ให้ลูกน้องตี เอ็ม วัน นะครับไม่จะแรงมากเลยอะไรว่า skill ไม่โดนเฉยเลยปุ๊บเสก นั่นดูดูน้องแม่งปั่นจัดนะผม อุ้ย skill ไม่โดนว่ะ เสกไม่มอนเลือด low เกิน อู้เอาวะ อุ้ยเอาวะ อีตะกี้ผมน่าจะเก็บเคนไว้สวนนะครับเก็บเคนไม่ทันว่ะ ปุ๊บซัมมอน โดนดิโดนดิ ฮึม นี่ยามะเริ่มว่าวบ่อยละ เอ้ยโดนอีกแต่ว่า skill มันโดนง่ายนะนน
แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า โดนหลอกใครตัวจริง Hello go to bed เอ็ม เอ็ม What do you mean bro มา เจอผลแพ้วะ หวังว่ามันคงจะไม่เล่นหนีนะ I hope it อุ้ยเปิดมามันก็โลน่ะ โอ้ยมึงจะถอยไปไหนนักหนาวะเพื่อน มึงไม่หนีว่ะสวย อุ้ยเจ็บดิ โอ้
Quad. Two thousand years later.
นี่ไม่กลัวจัดเลยมันเล่นมันไม่จะสู้โอ้ เป็นงั้นก็เป็นไงวะ แม่ง เดี๋ยวกูได้เล่นบ้างนะตายบินแม่งอย่างเดียว ไม่เล่นทุเรศจัดเลย แอดมินง้อยล่างนั้นเอาไว้สู้ลูกลมหายใจสุดท้ายชิ้นไม่เอามาหนี นี่มันสุดยอดเกมจริงๆ อืมไปเดี๋ย โอ้ยมึงหนีอย่างเดียวเนี่ยโอ้ my god โอ้ my day little bro มึงมาเปิดทำไมว่าตอนแรกเนี่ยมันเต็มป่าวะ เปิดแล้วมึงหนีเนี่ยโคตรกากเลยเพื่อน ไม่แปลกอะที่ตัวนั้นไม่จะหนีดูทรงหนีคืนนะครับ ง้าง skill ตั้งนานแม่งสุดท้ายมี iframe เจ็บเปล่าวุย น่าจะตายนะครับอุ้ยอุ้ยกูรอดเฉยเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นไปได้ยังไงครับทุกคนดูดิขนาดเลือดผมโลแม่งยังไม่กล้าเอาอะ เอาเปล่าเลือดโลนะเว้ย ดูเลือดดิ ทำไมของมันใหญ่ยังเลยวะ พูดจริงเนี่ยทุกคนเห็นมันถือตะกี้วะ อันบะเอกอะ ไป แต่อันแม่งใหญ่โคตรเลยมันถืออะไรวะน่ะตะกี้เหมือนเป็นกล้องเล็บนะครับ รอ skill cooldown เสร็จนะครับผมไม่ก็เกือบเสร็จนะ ยัดเลยเนี่ย เออมันใช้ให้มัน super boost จริงด้วยว่าละ เอาได้ยินบนอากาศก็ฆ่ากูไม่ได้นะเว้ย ใส่ลูกน้องต่อ ริไม่โคตร super boost อะนะ อันนี้คืออยากมีบทจัด ไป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 
มีอีกไหมไอ้งามไส้
มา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 ต่อมาต่อ ฟุตโพ skill ฮึทำไม skill มันดู delay delay วะ เอาอีกอะมาอีกอะ Oh my god bro แน่ผมรอรัดกูด้วย มาเพื่อน อุ้ย skill ขึ้นฟ้าคุณโซนน่าจะเอามาไว้จุกเนี่ยไม่กะให้โดนผมหรอกมั้ง อุ้ย skill C ว้าวโอ้ ถ้าโดนตะกี้นะ โมยมีโอกาสตายสูงอ่ะ อืม โอ้โหมืด วี หนึ่งโอ้ โอ้ เคซี่เฟรมได้เยี่ยม
บ้า
บอกว่าเพื่อน iframe หนานะ ซึ่งหมดนี้มันก็มี iframe เรื่องนี้หนาอยู่พอตัวนะครับทุกคนแต่ไม่ได้หนาอะไรเยอะนะ นี่ก็ไม่เปิด แม่งเลดเบดจัดมา รอบท้ายว่าหนุ่ม เสกลูกน้องต่อว่า skill ทีดึงพันหกก็ ถือว่าแรงนะครับ โดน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  เรียบร้อยดูดิ แค่นี้ stun พอนะโดนโคตรโหด งงงงงเหมือนกันแหละแต่กิ้วปิดได้ไง ปิวไม่ได้เปิดนะโอเค โอเคได้แล้วผม ซึ่งมันก็เป็นผลที่ผมว่าได้แนะนำอยู่พอสมควรนะทุกคนเพราะว่ามันก็ เล่นง่าย damage แรงนะครับผมนะครับแล้วเหมาะแบบโดนลุมเลยนะเพราะผลมัน damage แรงนะครับ อืม นี่ถ้าเกิดเจอพวกที่มันไม่ค่อยมีฝีมือนะทุกคนเนี่ยไอ้สามสิบ เอ็ม ขี้โม้เลยนะมันก็สู้ยากนิดหน่อยพอสมควรนะทุกคน เพราะว่าคือมันมันก็จะหนีอย่างเดียวอะเป็นผลที่ skill ตามมันนี่ยังมีน้อยนะ อืม โดยเฉพาะมันมีแต่ skill สู้อะ เออเนี่ย สมมติถ้าผมโซไปจับโดนปุ๊บ อ่านี่คือพลาด มันก็ยังพอมีลูกน้องเสริมอยู่นะทุกคน ด้วย ว่า skill ส่วนใหญ่คือ damage แรงมากนะอันนี้มาแค่สี่ร้อยเอง My the best friend เหรอ ไม่เป็นโทโดอ่ะอยู่ดีเสกออกมาไม่ออกเกมหนีไปแล้วนะครับ โอเคนั่นแหละผมก็ไม่ได้มามากแล้วสำหรับคลิปนี้นะทุกคน เอาละก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย